ปากดีบิส
สวัสดีค่ะ ตี
มาเอาอะไร
อีสัตว์
กูจะบ้า
บินหาคนลาน
โอ้ยอีเหี้ยนี่
เอาไปแดก
อีดอกทองอีสัตว์อีเหี้ย
เอาไปแดก
ปากมึงอะมีไว้แดกข้าวก็พอ
บินหาคนลาน
ปากดีมิสแกนมิสแกน
เอาไปแดก
หาเหี้ยเหี้ย
บินหาคนลาน
แม่มึงไงเป็นกะหรี่แม่มึงไงแม่มึงเป็น
อีสัตว์หน้าตาก็อุบาทแล้วนิสัยก็อุบาทอีก
เลยกูบี
โง่อีควาย
คริสเตียนลาบูตอง
ไปตายไปตายไปตายในวันที่หนึ่งใครมาว่าหนูไปตายวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไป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 
ราดซอสอสุจิ
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
บินหาคนลาน
รำคาญกระเทยแก่
แม่บินได้แม่สวย
อาจารย์ลีน่าอีโง่อิตาลี
ใส่หัวออกไปอีเหี้ยคนเหี้ยๆอย่างมึงไม่ต้อนรับหรอก
ขอบคุณค่ะตำรวจ
อีพวกกะหรี่
หน้าตาก็อุบาทแล้ว
บินหาคนลาน
นิสัยก็อุบาทอีก
เอาไปแดก
ทำตัวก็เหี้ยเข้าไปอีก
บินหาคนลาน
รำคาญกระเทย
หนูไม่ได้เป็นกระเทย
คริสเตียนลาบูตอง
ตามไปเชี่ยดูบัตรประชาชนดิ
มึงต้องตายแน่
เอาไปแดก
บินหาคนลาน ว้าว
อะไรอ่ะ
ขอโทษสิ พูดมาสิว่าขอโทษ ทำผิดอะให้โอกาสอยู่แล้ว แต่คำว่าขอโทษอะมีไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบ ไม่ขอยอมรับความจริง
เก่งนะ
ไปตายไปตายไปตายในวันที่ดือใครมาว่าหนูไปตายวันที่ดือวันที่ดือไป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 เลยไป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 เลยอย่ามายุ่งใครไม่ชอบคนมาว่าไม่ชอบมาแกล้งคนที่มาปลอมภาพมันไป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 แล้วคนที่ไม่ชอบแกล้งหนูคนที่มาปลอมภาพปลอมไปไปให้ไปตายวันที่ดือวันที่ดือไป
บินหาคนลาน
เจอตัวมันแล้วนะคะ นี่คืออีตัวต้นเรื่องนะคะพี่เพชรขอโทษกูเดี๋ยวนี้ ยกมือไหว้ขอโทษกูเดี๋ยวนี้มึงจะขอโทษไหมมึงจะขอโทษมึงทำไหม
อาจารย์ลีน่าอีโง่อิตาลี
คนอย่างมึงน่ะมันเหี้ยไม่มีสมอง
รักตัวเองมากๆนะหนู ว่างๆก็กินปลา กินน้ำมันตับปลา ทานอาหารที่มันบำรุงสมองนะคะ
โกยซีหมี่ ราดเส้นหมอยโกยซีหมี่เส้นหมอยราดซอสอสุจิ
สวัสดีค่ะ
รำคาญไม่ใช่อะไรหรอก
I piece all my thoughts to be need too sexy just like all my
สันดานไม่ดีเหี้ย เกรงใจกันบ้างมีระเบียบมีวินัยกันบ้าง รู้ไหมว่าแก้วหูกูกระเด็นหมดแล้วเส้นเลือดสมองจะแตกจะเป็นอัมพาต
ส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
บังอาจบังอาจมาก ได้ท้าทายอำนาจแม่ ว้าว
เอาไปแดก
ส้มหยุด
อย่าดังเกือบหัก
อีโรคจิต
บอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
ย้อนแคร์
ใครอีกเนี่ยโอ๊ย
ผีหลอก
แม่มึงเนี่ยเป็นกะหรี่
ตีนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
แม่มึงเป็นกะหรี่เนี่ยกะหรี่ขายตัวอยู่แถวเกาหลี
มึงเลือกเลยว่าใครจะรอดใครจะไป เลือกเลยว่าใครจะรอดใครจะไปเลือกเลย
บินหาคนล้าน
กูจะบ้า
รำคาญแก้วหูกูกระเด็นหมดแล้ว
หนูรักสวยอยู่แล้ว หนูรักสวยเองมันคือความธรรมชาตินะคะ หนูสวย หนูเป็นของตัวเองนะคะ